สวัสดีสวัสดีมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับลุงตั้มนะครับวันนี้ลุงตั้มจะมาสอนเกี่ยวกับการทำปก เอ สี่ นะครับในการทำปก เอ สี่ โดยใช้ PowerPoint ในการทำนะครับ โอเคมาเริ่มกันเลยนะครับก่อนอื่นเราก็ไปที่ Design ก่อน จากนั้นไปที่ Slide Size ตัวนี้ ปรับให้มันเป็น เอ สี่ นะครับปึ๊บแนวตั้งปกแล้วก็ทำเป็นแนวตั้งหน่อย กดโอเคอ่าเรียบร้อยนะครับ เราต้องทำตามตัวอย่างตัวนี้ปึ๊บอ่าอันนี้คือแบบที่เราจะทำอ่าโอเคเรามาเริ่มกันเลยนะครับอ่าก่อนอื่นนะครับเราก็ไปที่ Home ก่อนจากนั้นเราก็จะวาดเส้นนี้ขึ้นมาอ่าวาดสี่เหลี่ยมขึ้นมาเลยนะครับปึ๊บนี่ผมจะเอาสีดำมันก่อนปึ๊บมาไปมุมสี่เหลี่ยมเล็กๆตัวนี้นะครับคลิกเข้าไป ไปที่ Fill Opacity ให้มันเห็นด้านหลังนะครับคลิกขวา Edit Point นะครับก็เราก็สามารถขยับตรงนี้หรือคลิกขวากด Delete Point ไปเลยปั๊บเราก็จะได้เส้นตัวนี้มาง่ายเลยใช่ไหมครับอ่าตอนนี้ก็ไอ้สีเหลืองตัวนี้ผมก็จะวาด เอ สี่ เอ สี่ ผมก็วาดสี่เหลี่ยมขึ้นมาปั๊บมา opacity ลงคลิกขวา edit point นี่ก็ขยับเข้ามาปึ๊บมามุมนี้แล้วก็ขยับเข้ามาปั๊บแค่นี้เราต้องดูรายละเอียดเล็กนึงนะครับ ต้องให้มันซูมเข้าไปปึ๊บมันยังไม่ชนกันนะครับ แล้วก็ edit point ต่อ ซูมเข้าไปให้มันเหลื่อมเข้ามาด้านในเลยก็ได้นะครับปึ๊บต่อไปด้านล่างปั๊บอันนี้ขยับมันนิดนึงก็ได้นะครับปั๊บอ่ะเสร็จแล้วนะครับอันนี้สังเกตจะมีเป็นสามเหลี่ยมเราก็ลองวาดสามเหลี่ยมขึ้นมามันจะพอดีกันไหมมา opacity นิดนึงปั๊บนี่ โอ้โห พอดีกันเป๊ะเลยนะครับ อ้าวละ ต่อไปนี่ก็เป็นสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมสองลูก แล้วก็ control กด control ค้างไว้นะครับ แล้วก็ลากขึ้นมาเลย ปึ๊บ โอ้โห เป๊ะเลยนะครับ ไอ้รูปนี้เราก็ control มา Copy กับ จับมันพลิก ปั๊บ ขยายนิดนึง ปั๊บ โอเค นี่ แค่นี้เราก็จะได้ ส่วนที่เราต้องการละ ต่อไปรูปภาพตัวนี้ เราก็วาดสี่เหลี่ยมขึ้นมาเลยปึ๊บ เหลื่อมเข้าไปด้านในเลยนะครับมา ผมก็จะเอาไปไว้ด้านหลัง ปึ๊บ เดี๋ยวเราจะใส่รายละเอียดเข้าไปอีกทีนึงนะครับ ต่อไปก็จะเป็นสีตัวนี้ เราทับไปเลยนะครับ เอาไปไว้ด้านหลัง ปั๊บ เราก็มาจัดวางลงใน เอ สี่ ของเราปัง สังเกตนะครับ ถ้าเราไม่กรุ๊ปนะครับ เราจะย่อขยายมันจะเพี้ยนนะครับ จากนั้นเราต้องกรุ๊ปก่อน ปึ๊บ คลิกขวาแล้วก็กรุ๊ปนะครับ อันนี้เราจะย่อขยายมันจะไม่เพี้ยนนะครับ ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ผมจะทำการ เติมสีเข้าไป ผมก็ ungroup มันก่อนคลิกขวานะครับ ungroup เรียบร้อย จากนั้นเราก็เติมสีได้เลยนะครับ อันนี้เส้น ไม่มีเส้น ทุกทุกอย่างไม่มีเส้นเลยนะครับ เราก็เอาเส้นมันออกหมดเลยปึ๊บ อ่าแล้วจะงงไหม <laughs> งงนะครับ อ่า ไม่เป็นไร เราทำ เทเลสีดีกว่า นี่เราไม่เอาเส้น มาบนี่ เส้นเราไม่เอา ปึ๊บ อันนี้เส้นเราไม่เอา อ่ะ ใช้ ใช้ ถังสีแล้วก็ eyedropper ดูไปเลยนะครับ ปึ๊บ นี่ ใช้ Eyedropper ดูไปเลยปั๊บโอ้โห เรียบร้อยนะครับ อันนี้เส้นเราไม่เอาปั๊บ นี่เป็นไงล่ะ สวยไหมล่ะ ต่อไปเดี๋ยวนี้ผมจะใส่ picture เข้าไป ผมก็ไปเลือก รูปที่เราจะใส่เข้าไป ปั๊บ เส้นเราไม่เอา ปิดมันซะ ปั๊บ โอ้โห ตอนนี้เราก็ได้ หน้าปก เอาไปใช้ได้แล้วนะครับ ใส่ตัวหนังสือซะหน่อย โอ้โห แล้วแต่นะครับว่าเราจะ ใช้ฟอนต์อะไรนะครับ ปึ๊บ อาจจะเพิ่มโลโก้ เข้าไปก็ได้นะครับ นี่โลโก้สามเหลี่ยมแล้วเราก็ใช้สามเหลี่ยมเข้าไป ป้าง โอเค เราก็ได้ปกที่เอาไปใช้แล้วครับ ใครมีข้อสงสัยก็สามารถถามใต้คลิปได้ครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ